โอ้โห สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องซีโน่ครับผม Channel นะคะ อยู่กับน้องซีโน่และก็น้องอาร์มนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องซีโน่เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซีโน่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ มาดูน้องทั้งสองคนปลูกมันนะคะน้องอาร์มแล้วก็น้องซีโน่ เร็วๆทันบ่ทันบ่ให้มันทันเด้อ ให้มันทันเด้อลูกให้มันทันเด้อ เอาเอาเอาแย่งกันเสียบแล้ว เดี๋ยวจะลงพร้อมกันสองรู ตอนนี้เราต้องจับแล้ว เอ้าเอ้าเอ้า เสียว ตอนนี้เราขึ้นสูงแล้วนะคะ พนยกดากขึ้นค่ะทุกคน ยกตูดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราเสียวมาก โอ้สูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว สูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว เราไม่ตกต่ำแน่นอน <laughs> ชีวิตเราตอนนี้ไม่ตกต่ำแน่นอนนะคะทุกคน ยกหางขึ้นสุดเลย มี เอฟ ซี หลายคนนะคะ บอกเข้ามาว่า ขอคลิปน้องยาวๆหน่อยว่าซ่า ไปเอาบอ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 พ่อดอกไปเอาไหม ไปเอาลำมันไหม
เอาไปไว้ข้างเดียวขึ้นเรื่องเลย เอาขึ้นไปเทิงเอาขึ้นไปเทิง
เอาขึ้นไปเทิง แล้วลงจะเอาขึ้นก็ได้ดอก น้องซีโน่นะคะ เด็กขยัน ว้าว ว้าว
มันถึงเรื่องเกิดบางคำ
งอๆก็บ่ได้เด้งอๆนี่แค้นคือกันเด้อนี่
แล้วอันนี้เราชั้น
ตัดออกแน่น้ำมือโง่
ขาไก่
อีหยังก็คาถาแม่นบ่
เกิดตั้งสิซ้ำใดแล้วแต่ว่าใครแต่มันเป็นยามฝนอยู่
เออ ถ้าเป็นเดือนสิบเอ็ดนั่นสิเกิดอยู่ดอกหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ายามฝนนี่บ่มั่นใจ
เปียกไปเรื่อยเลย
แม่นอยู่มันซุ่ม เร็ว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  ชักช้า
หักออกหักออกหักออกเฮ้ย
เถ้าแก่น้อยนะคะ
เอาไปไว้ใช้หรอ
นี่เขาไปเยี่ยน
จักแล้ว
ฮะ
ตายก็บ่ต้อง
โอ้นี่ลวกไปเครื่องหนึงพอแห้ง
ไปเรียกเอาอย่างดีพุ่นละ
เล่นจอมเบิดเบียดเล่นถามมีนี่ที่ไห ดีได้เฮ็ดซอยแม่มัน
เลือกแบบดีพู้นล่ะ
อืมมันเบามันเบาเนาะ
มันโดนเนาะปลูกได้แต่โดนๆก็บ่ปลูก
คือว่าลงได้เบิดอันงอก็ได้
งอนก็ลงได้อยู่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แค่มันก็มี
มันก็ลงเอาล่ำใหญ่
ก็ลงได้อยู่ เพราะว่ามันก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนลงเนาะ มันบ่ได้ อั่น
เบิ่งนำยามยัดตัวใดมันงอมันสิทั่งลงทั่งลงมันก็แค้นแหล้วโอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน
มันก็แค่ของสุมานี่
วางลง โอเค
เบิดมือมันก็ยังบ่แค้นเนาะอ้วน
มันมีใบ
ยังกำทางจึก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 
เฮ้ย ซีโน่ ปุ๋ยลงบ่ล่ะลูก ได้เบิ่งปุ๋ยบ่โน่
ลงบ่ลงจังได๋
ปุ๋ยมันบ่ค่อยลงปุ๋ย
ลงลงบ่ก็ลงหลายปานนั้นก็โพดไป
โอ้ยไปไล่ละสอบ
ไปลืดๆๆอันนี้สอบหนึงนี่
ลงไล่ละ นี่เบิดจักสอบ น่ะเห็นบ่
เขาก็ใส่หมูเศร้านี่สอบหนึงเขาก็ไหลหมูเศร้านี่นี่เขาก็เฮ็ดนี่มันสิเบิดแล้วนี่
เบิดจักสอบบานอยู่นี่
บ่เบิดจัก
กูก็ใส่สอบเดียวนี่
<laughs>
เขาตั้งกูบ่ได้ใส่มันเด้เขาก็มาใส่นี่
เมื่อวานก็ยังใส่อยู่ซั่น
ใส่เมื่อวานบ่ไหลก็ยังว่า
ใส่ยังคือบ่ลงจ้อย
ใส่อยู่ ก็ใส่ปุ๋ยเนาะ แต่ว่าก็ใส่ถั่วไร่อยู่เดะล่ะติ
กูว่าใส่เมื่อวานมันบ่ลงกูก็เฮ็ดใหม่มื้อเช้านี่
มันผู้ใดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหญ้าบ่จักหญ้าบ่จักอันหยังพันอยู่นำมันกงจักรมัน
โอ้ยบ่เกี่ยวกับตัวนี้
บ่เกี่ยวจังได
มึงบ่หมุนตัวล้อมึงบ่หมุน
ก็นั่นล่ะมันบ่หมุนก็หญ้าพันกงจักรมันก็ยังว่า
นั่นกู
โกงจักบ่ตอนน่ะ
อา
เอ้ยกูออกแล้วกูเอาเรื่องเล็กคักไว้
ซีโน่นั่งหัวขวน
มื้อเช้ามัน
ซีโน่
เอาเฮ้ย
ซีโน่สวัสดีครับเอฟ
ว่ามันบ่ไปมันรูดไปซื่อๆว่านี่
ซีหน่อย
เที่ยหนึงมันติพ่ออยู่บ่น่ะ
พอเนาะบ่เต็มเด้ก็พอเด้
โอ้ย
เอ้ามันไปไสจังซี่เนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อน
ครับ
เว้ย อย่าแก้เสื้อเด้
เรียกจังได๋เด้น้อง
อย่าแก้เสื้ออย่า โอ๊ย ซีโน่เอ้ย สิไปแก้เสื้อจั่งใดเดี๋ยวนี้
มีนหำมันอยู่
<laughs> เอ้า <laughs>
ตาบ่เห็นหงเหลือง
ร้อนอิหยังแก้เสื้อแขนยาวออก ร้อนตั่วแฮ่งใส่เสื้อแขนยาวลูก
ว่าแล้วมันตะทรงแล้วดูสิเอาแล้วมันตะทรงมัน
แฮ่งใส่ก็แฮ่งร้อนตั่ว
แฮ่งใส่แฮ่งร้อนจั่งใด มันก็สิดำแล้วบาด
ห้าสิบตังค์เท่านั้นบ่เนาะบาท
<laughs> ยายวาดปลูกว่าบาทหนึ่งแล้วติ <laughs> พ่อใหญ่สอปลูกอีกแฮ่งสิห้าสิบตังบ่
เออ
บ่เคยถูกมันจะขายแปดสิบเก้าสิบตังค์ตอนเด็กตะกี้
แล้วไม่เจ้า
เออกูขายเท่าละห้าสิบสี่สิบพันเด้
มาเท่า
บ่ได้ก็เขียดกินจักเที่ย
กูได้ขายปานนั้นเด้ห้าสิบตังค์กูแก่ไปเรื่องกูตัว
บ่ทราบบ่นะเว้ย
มันตายเด้มันเบาตายเลย
อืม
ตอนนี้จักบาทแล้ว
ตายแล้วมันน้ำมัน
ฮะ มื้อนี้จักบาทแล้ว
ว่านี่เศร้าชิบหายไหมพอแล้วพอแล้วให้พอแล้วพอแล้ว
แหวนก็สิบ่เป็นแหวนอยู่
อันนี้
พอแล้ว
เอาไป
พอแล้วไหม
รอด
พอแล้วพอแล้ว
อือคือสิพอไวแท้
พ่อบ่
โอ้ยดิสองข้อ
สองข้องสองข้องสองข้องรถ
เฮ้ย
ขึ้นมาน้องขึ้นมา
รถหยัง
จับดีๆนะน้องนะ โอ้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 ชีวิตเราไม่ตกต่ำ
ออกเลยเฮ้ยผู้เจ้านั่น
จับดีๆเด้อลูกเด้อ
รอ เอาผู้ออกแม่ เป็นพ่องาม
มาแล้วนะคะ จะเริ่มภารกิจ รอบที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้น้องซีโน่เริ่มแก้ผ้าแล้วนะคะทุกคน
กลับไปบ้าน
เออเร็วๆเด้อ อ่าให้ทันนะลูกนะ พี่กับน้องนะคะ ไซส์ต่างกันมาก พี่น้องต่างไซส์นะคะ เฮ้ย <laughs> ยกถึงสูงแอบเสียวนิดนึงนะคะ อันนี้ถอย เพื่อที่จะไปเดินหน้ามาใหม่นะคะ เพราะว่า ทางข้างหน้ามันสุดแล้วนะคะ เหลือตอนนี้เหลือเป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยม มันไม่ใช่พื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เออซ้ำนี่ไข่ไข่ ซ้ำนี่พอดี